ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ก็ทุกวันนี้นะครับโลกเราเนี่ยก็ร้อนขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก็มีมลภาวะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยก็ วิธีแก้ไขก็ง่ายๆครับของผมเนี่ยก็คือก่อนนอนก็ปิดไฟปิดทีวีโดยเฉพาะทีวีเนี่ยทุกคนเนี่ยคือบางทีใช้แค่รีโมทปิดเนี่ยซึ่ง มันยังมีไฟเปิดอยู่ครับผมว่าปิดที่ทีวีเนี่ยปิดที่ตัวเครื่องเลยจะดีกว่า
สวัสดีครับผมเลพัชรพลคชน่วม มาพบกับผมในช่วงพลังพิทักษ์โลกเช่นเคยครับยังเป็นช่วงที่ให้สาระและความรู้นะครับเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมสังคมและโลกใบนี้วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาที่ชุมชนคลองเปรมพัฒนา ที่นี่เขามีเศษผ้านะครับที่สามารถทำเป็นกระเป๋าทำให้เกิดรายได้และสามารถทำให้เกิดเป็นชุมชน สามารถแสดงงานโอท็อปได้เลย พี่ๆเขาทำกันยังไงตามผมมาเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับนี่คือป้าออนหรือป้าอรวรรณจันทร์อุดมนะครับป้าออนครับมีความคิดริเริ่มยังไงครับที่เอาเศษผ้าเนี่ยมาทำเป็นกระเป๋าของสวยงามขนาดนี้
ป้าคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นขยะนะคะ
ครับ
เราก็จะมาลดขยะ โดยที่ เจาะเอาลูกไม้ในส่วนที่พอจะทำได้แล้วก็เศษผ้าจากปลายไม้ผ้ายีนจากโรงงาน
ครับ
นำมาทำกระเป๋าและเอาลูกไม้มาทำเป็นดอกไม้แล้วก็ปักติดลงไปโดยอาศัยหลักของธรรมชาติ
ครับผมน้าออนครับไม่ทราบว่าน้าออนในสิ่งที่ออนทำตรงนี้ ทราบไหมครับว่าเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนด้วย
ค่ะพอทราบค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราไปซื้อมาจากโรงงานเนี่ยถ้าเราไม่ไปซื้อมาเขาก็คิดว่าเป็นขยะแล้วเขาก็จะเผาหรือมาทิ้งทำลายตรงนั้นค่ะ
ครับ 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 เห็นไหมครับว่าสิ่งที่ไม่ได้ใช้นะครับสามารถทำให้เกิดรายได้ป้าออนครับมีวิธีหรือขั้นตอนให้ผมและท่านผู้ชมทางบ้านดูเป็นตัวอย่าง มีไหมครับ
มีค่ะมี
งั้นเราตามป้าออนไปเลยดีกว่าครับเชิญเลยครับ ก็ขอบคุณป้าออนมากนะครับที่ให้สาระและความรู้กับผมและท่านผู้ชมทางบ้านป้าออนครับมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านเชิญเลยครับ
ก็จะมีว่าถึงเราจะเป็นคนในชุมชนเล็กๆคนหนึ่งขยะหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตัวเราจากเศษผ้าหรือเศษลูกไม้ที่เราพูดไว้เนี่ย เราสามารถตรงนั้นลดขยะได้ค่ะ
ครับป้าออนครับพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนไหมครับ
พร้อม
1 2 3พลังพิทักษ์โลก
พลังพิทักษ์โลก
เรามาเป็นพลังพิทักษ์โลกกันครับ